เอินอยากให้ดูข้างนอกมากเลยเดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกดีกว่า เพราะว่าอยู่ในบ้านมันต้องเปิดผ่านกระจกเนาะ แต่คือหนาวมาก วันนี้คือแบบหนาวมากอ๋อผ้าห่มเอินขอเอาผ้าห่มไปด้วย เพราะว่าหนาวมากทุกคน อ้าวทำไมเอิญเปิดไม่ออกหรือเอิญต้องเปิดด้านนี้ นี่เปิดออกไปแล้ว ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ กลายเป็นสีขาวหมดเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก เอินเห็นว่ามุมนี้มันสวยดีก็เลยถ่ายเก็บไว้นะทุกคน คือไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่ได้มีอะไรเลย
성진이 형 오고 싶어가지고 계속 5분.
ตะกี้นะคะเอินเพิ่งได้รับ message นะคะ จริงๆก็ไม่ใช่เพิ่งได้รับหรอกก็คือได้รับแต่เมื่อเช้าแต่ว่าเพิ่งจะได้แบบ reply ตอบกลับไปนะคะ คือที่โรงแรมที่เอินทำงานนะคะเขาเรียกเอินไปทำงานวันที่1 January ก็คือวันที่1มกราเนาะคือหลายๆคนไม่รู้ว่าเอินมีงานพาร์ทไทม์อยู่ที่โรงแรมนะคะ ก็ ปกติแล้วอะช่วงปีใหม่คริสต์มาสอะไรเงี้ยพนักงานประจำเขาจะหยุดกันเนาะทุกคนแบบไป holiday ไปอะไรก็ว่าไปแบบ enjoy อะไรเงี้ยก็คือแล้วเขาก็จะโทรเรียกแบบพนักงานพาร์ทไทม์ไปทำนะคะ ซึ่งตอนแรกเออหนึ่งก็เหมือนแบบตอนรู้ว่าต้องทำอะเออหนึ่งก็เหมือนแบบไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเออหนึ่งก็ถามเขากลับไปว่าแบบเออ can I wear a mask อะไรเงี้ยเพราะว่าเออหนึ่งเคยไปพาร์ทไทม์ตอนเดือนตุลานะคะทุกคนที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าตอนที่เออหนึ่งไปทำอะ เขาไม่ให้เออหนึ่งใส่หน้ากากเนาะแล้วหน้าที่ที่เออหนึ่งทำคือเหมือนแบบอยู่ตรงแบบ ข้างหน้าทุกคนคอยรับแขกนะคะ เช่นแบบว่าเออเนี่ยมากี่คนจองโต๊ะไว้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเออหนึ่งก็มีหน้าที่แบบว่า ไม่ใช่จองโต๊ะสิเหมือนแบบมากี่คนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ห้องห้องเบอร์อะไรอะไรเงี้ยคอยถามคอยแบบเหมือน welcome อะไรเงี้ยก็คือแบบอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะคะก็คือเรามันมีการ contact กับแขกเยอะมากก็คือเราต้องเจอแบบทักแขกทุกคนที่เดินเข้าออกอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่ใกล้กันมากเนาะอันนึงก็ค่อนข้างกลัวอะไรเงี้ยแล้วอย่างวันที่1เนี่ยอันนึงไม่รู้ว่าเอิญต้องไปทำ position อะไรเนาะแล้วแบบอันนึงก็เลยถามเขาว่าเออใส่หน้ากากได้ไหมปรากฏว่าเขาบอกเออเดี๋ยวจะไปถามแบบ breakfast manager ให้ แล้วก็คือเขาก็ไปถามให้นะคะ แล้วปรากฏว่าใส่ได้ ก็คืออันนึงก็เลยแบบตอบ yes ไปว่าเออเดี๋ยววันที่1 Jan เราจะไปทำพาร์ทไทม์ให้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆนะที่สวีเดนตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อประมาณ 400,000 คนทุกคนแล้วคือแบบเออนึงก็มีความกลัวมากว่าแบบถ้าเกิดเราใส่มาสไม่ได้อะเราก็จะ say no ไปก็คือแบบตอนแรกแบบว่าคิดในใจแล้วว่าเออถ้าเกิดเขาแบบไม่ให้เราใส่หน้ากากอะไรเงี้ยนึงคงไม่ทำเพราะว่าเออนึงไม่อยากเอาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงขนาดนั้น เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนึงก็ต้องไปทำแบบวีซ่าไปถ่ายรูป fingerprint ไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมคือไงมันก็ต้องออกจากบ้านอยู่แล้วคือต้องพยายามแบบไม่ออกจากบ้านเลยหลังจากที่แบบทุกคนเห็น vlog ของอันนึงก็คือนึงไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนอะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่านึงกลัวแบบกลัวว่าแบบเออออกไปข้างนอกแล้วเราจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงหรือเปล่าหรือว่าเวลาไปเดินในห้างอะไรเงี้ยคือ ต่อให้เราใส่มาสก์ตลอดแต่ว่าถ้ามันไม่มีความจำเป็นจะต้องออกจากบ้านเราก็ไม่ออกเนาะอย่างอันนึงเนี้ยก็คืออยู่ถ้าจะพูดกันแบบพูดกันจริง ๆ เลยก็คืออยู่บ้านมาเป็นปีแล้วอะยกเว้นแต่ออกแบบไปซื้อของที่ซูเปอร์คือนอกเหนือจากนั้นคือนึงไม่ได้ออกจากบ้านเลย จริงคือแบบอยู่ในบ้านมาแบบจะเป็นปีแล้วตั้งแต่แบบ ต้นปี 2020 ได้มั้งอันนึงก็แบบไม่ได้ออกเลยถ้าทุกคนตามจาก vlog ก็จะเห็นเป็นแบบ vlog ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบ้านอยู่แบบนั่งเรียนนั่งทำการบ้านนั่งแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็คือไม่ได้ออกจริงจังมากก็แต่เดี๋ยววันที่1นี้นะคะเนยจะต้องออกไปทำงานเนาะก็เดี๋ยว ตามไปดูกัน ทุกคนเดี๋ยวเนยขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย Oh my god.
So it's currently 11:30, I think. Like, why people already started? Why?
ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:53 นาทีนะคะ ก็ ไม่มีคนเลย เพราะว่าเมื่อคืนเขา ฉลองกันดึกมากเหมือนที่น้องบอก เที่ยงคืนแล้วก็คือ ยังจุดพลุกันอยู่เลย เกือบเที่ยงคืนกว่าอะไรเงี้ยเออนังก็ยังได้ยินเสียงพลุอยู่นะ ก็ ตอนนี้น้องกำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวจะ ไปทำงานเนาะ คือเออนังอะโดนเริ่มงานตอน7 โมงวันนี้ ตอนแรกเขานัด8 โมงครึ่ง แล้วก็เลื่อน เลื่อนเป็น7 โมงเร็วขึ้นอีกชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอินเอิงต้อง รีบไปแล้ว แต่จริงๆเอินเอิงรู้ล่วงหน้านะ อันนี้คือน้องไม่ได้แบบ เพิ่งมารู้เลย คือเขาก็แจ้งล่วงหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่า ทางมืดมากเลยใช่ไหม ตอนนี้เอินเอิงกำลัง เดินอยู่เดี๋ยวไป ป้ายรถเมล์นะคะ